สไปเดอร์แมนโทบี้แม็กไกวร์แอนดรูว์การ์ฟิลด์และทอมฮอลแลนด์สามคนนี้ใครเป็นสไปเดอร์แมนที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา คือมันก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมานานเลยครับ ระหว่างโทบี้แม็กไกวร์แอนดรูว์การ์ฟิลด์ทอมฮอลแลนด์ใครเนี่ยเป็นสไปเดอร์แมนที่ดีที่สุด จริงๆสไปเดอร์แมนเนี่ยมันมีหลายคนนะครับที่เอามาแสดงนะครับเป็นแบบคนแสดงนะเออแต่ว่าที่ดังๆและบูมๆเนี่ยก็มีแค่สามเวอร์ชันที่เราเห็นนะ แต่ก่อนที่เราจะมาคุยกันและเปรียบเทียบว่าแต่ละเวอร์ชันเนี่ยมันดีและมันแตกต่างกันยังไงนะครับผมมีของสะสมสุดเจ๋งนะครับเรียกได้ว่าถ้าใครได้เป็นแฟนมาเวลหรือว่าแฟนสไปเดอร์แมนเนี่ยไม่ควรพลาดนะฮะนี่อ้าวผิดด้านโทษทีครับผมนี่ที่อยู่ในมือของผมนะฮะ คือเมาส์ Logitech Marvel Hero ความสามารถของเจ้าเมาส์ Logitech เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ความสวยงามนะครับ มันเนี่ยมีขนาดที่เล็กและพกพาได้ง่ายฮะ ซึ่งมันพกพาได้ง่ายจริงครับ คุณดูเนี่ยฮะ มันอันเล็กมากกระทัดรัดเลยเนี่ย คุณสามารถจับแล้วก็ใช้ได้ง่ายเลยครับ นี่คลิกเร็วๆเลยฮะเออการเชื่อมต่อเนี่ยก็ใช้ได้อย่างง่ายดายนะครับ เพราะเป็นระบบ plug and play นะครับ เป็นระบบเมาส์ไร้สาย มันไม่ได้มีแค่ลาย Spider-Man ด้วยนะ เผื่อบางคนชอบฮีโร่ตัวอื่นๆเขามีกัปตันมาเวล กัปตันอเมริกาให้คุณเลือกด้วยนะครับ ถ้าสนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ ใครที่เป็นแฟนมาเวลนะครับไม่ควรพลาดนะครับกับเมาส์ดีๆที่เท่แบบนี้ โอเค เรากลับมาเข้าเรื่อง Spider-Man ของเรากันต่อนะ Spider-Man เนี่ยมันมีหลายเวอร์ชั่นมากนะครับที่เป็นคนแสดงแต่เวอร์ชั่นที่มันบูม มันมีทั้งหมด สาม เวอร์ชั่นก็มีโทบี้แม็กไกวร์มีแอนดรูว์การ์ฟิลด์มีทอมฮอลแลนด์นะครับผมเราจะมาพูดถึงเวอร์ชันแรกกันก่อนที่ดังๆ แล้วก็บูมนั่นก็คือเวอร์ชันโทบี้แม็กไกวร์นะครับ ฉายเมื่อปี สองพันสอง เด็กยุคปี สองพัน เนี่ย น่าจะรู้จักกันดีนะฮะกับ Spider-Man เพราะว่าบางคนก็โตมากับภาคนี้ ซึ่งผมเองก็เป็นอีกคนนะที่โตมากับเวอร์ชันโทบี้แม็กไกวร์เวอร์ชันนี้ผู้กำกับคือแซมไรมี่ครับ ต้องพูดกับว่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ค่อนข้างฉีกจาก comic โคตรๆเพราะอะไรถึงได้ว่าแบบนั้นนะฮะสำหรับน้องๆที่ยังไม่เคยดู Spider-Man เวอร์ชันนี้นะครับที่มันฉีกจาก comic ก็คือว่าเวอร์ชันนี้ Spider-Man เนี่ยจะไม่ค่อยมีความกวนหรือพูดมากครับ มันจะกลายเป็นสไปเดอร์แมนที่ค่อนข้างมีปัญหาชีวิตที่ค่อนข้างยากจน มีความเศร้า มีความดราม่าฮะ พูดง่ายๆครับสไปเดอร์แมนเวอร์ชันนี้เวลาคุยกันเรื่องลุงเบนทีไรร้องไห้ตลอดกันทั้งเรื่องไม่รู้เป็นอะไรครับ อะไรมันจะเศร้ากันขนาดนั้น แล้วก็สไปเดอร์แมนเวอร์ชันนี้คือตัวสไปเดอร์แมนเนี่ยสามารถยิงใยออกจากมือตัวเองได้ เออ โดยไม่ต้องใช้เครื่องเหมือน สอง เวอร์ชันหลังนะครับผม ซึ่งมันฉีกแนวไปจากทุกๆ อย่างเลย เปลี่ยนคาแรคเตอร์ปีเตอร์พาร์เกอร์เนี่ยที่จากเป็นคนกวนพูดมากๆเนี่ยกลายเป็นคนที่ค่อนข้างซื่อบื้อ กลายเป็นคนที่แบบว่าอ่อนต่อโลก ถึงแม้ว่าสไปเดอร์แมนของแซมไรมี่เนี่ยจะแตกต่างจากฉบับ comic นะครับ แต่สไปเดอร์แมนแซมไรมี่กลับเป็นสไปเดอร์แมนที่หลายคนเนี่ยชื่นชอบมากๆ และนักวิจารณ์ก็ชื่นชมนะครับ โดยเฉพาะภาค สอง ไอฉากหยุดรถไฟเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นฉากที่โคตร epic moment ของสไปเดอร์แมนเลยนะครับ เป็นฉากในตำนาน เอ้ยอันนี้ผมไม่ได้อวยผมพูดจริง เออ ถึงมันจะมีความแปลกแหวกแนวจากเวอร์ชันต่างๆ แต่มันก็มีดีในตัวของมันน่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคว่ะ มันมันอาจจะไม่เหมือนใน comic ก็ตาม แต่ว่าเอ้ยชอบแบบนี้นะมันโอเคสไปเดอร์แมนแซมไรมี่เนี่ยมีทั้งหมด สาม ภาคนะครับ ภาค หนึ่ง ภาค สอง เนี่ยเสียงวิจารณ์ดีฮะ แต่ว่าภาคสาม
Okay.
มานี่คือยับ โดนด่านะครับในด้านการเอาตัวร้ายมาใส่เยอะไป และการกระจายบทให้ตัวร้ายได้อย่างไม่ดีพอนะครับทำให้สไปเดอร์แมนสามเนี่ยจบอยู่แค่นั้นครับนักแสดงไม่ต่อสัญญาครับนั่นแหละคือสไปเดอร์แมนแซมไรมี่เชื่อว่าเด็กที่เกิดยุค เก้าสิบ หรือ ยี่สิบ เนี่ยน่าจะโตมากับสไปเดอร์แมนแซมไรมี่ยุคนี้เหมือนกับผมนะครับผมเฮ้ยผมลืมพูดอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากนะครับมันเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันเหมือนกันว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยตกลงเป็นของมาเวลหรือของโซนี่กันแน่คือสไปเดอร์แมนเนี่ยให้กำเนิดโดยสแตนลีนะครับผมตาลุงสแตนลีเนี่ยเป็นคนแต่งสไปเดอร์แมนขึ้นนะครับก่อนที่สไปเดอร์แมนเนี่ยจะตกไปอยู่ในเครือข่ายของโซนี่เพราะโซนี่ซื้อไปทำหนังนั่นเอง แล้วเหตุใดสไปเดอร์แมนถึงได้กลับไปที่มาเวลเดี๋ยวผมจะเล่าทีหลังนะ มาที่สไปเดอร์แมนเวอร์ชันสองก่อนก็คือ The Amazing Spider-Man The Amazing Spider-Man นะครับออกฉายเมื่อปี สองพันสิบสอง กำกับโดย Mark Webb นะครับไม่ใช่แซมไรมี่นะจ๊ะ และก็คือการรีเมค Spider-Man ขึ้นมาใหม่นะครับ เปลี่ยนนักแสดงใหม่หมดเลยนะครับโทบี้แม็กไกวเนี่ยไม่ได้กลับมาเล่นภาคนี้ครับ แต่เป็นแอนดรูว์การ์ฟิลด์ครับ มารับบทเป็นปีเตอร์พาร์เกอร์ ความเจ๋งของ Amazing Spider-Man เนี่ยก็คือการเปลี่ยนตัว Spider-Man เนี่ยให้คล้ายคลึงกับใน comic มากขึ้น เออต่างจากเวอร์ชันของแซมไรมี่นะที่เวอร์ชันนั้นมันจะค่อนข้างซื่อบื้อออกแนวเศร้าๆเครียดๆอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าเวอร์ชันเนี้ยมันจะเป็นเวอร์ชันที่เหมือน comic ตรงที่ว่ามันมีความเกรียนมีความกวนมีความพูดเยอะ Amazing Spider-Man ครับ มีความคล้ายคลึงกับ comic ก็จริง แต่กลับกลายเป็นว่าเสียงตอบรับและเสียงวิจารณ์เนี่ยกลับแย่กว่าเวอร์ชันของแซมไรมี่แซมไรมี่ดีแค่ภาคหนึ่งภาคสองนะครับ ภาคสามเนี่ยโดนด่ายับ สาเหตุที่มันแย่ก็คือนักวิจารณ์เนี่ย อันนี้ผมพูดในมุมมองนักวิจารณ์นะที่ผมไปอ่านมา Amazing เนี่ยมันรีบรีเมคเร็วเกินไป เพราะว่าคนยังติดตามภาพของโทบี้แม็กไกวอยู่ ส่วนภาคสองของ Amazing Spider-Man เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ประสบความสำเร็จในด้านรายได้นะครับ คือขาดทุนยับเลยนะครับโซนี่เนี่ยวางแผนที่จะทำ Amazing ภาค สาม รวมถึงหนังภาครวมตัวร้ายด้วยนะครับ ที่ปูไว้แล้วใน Amazing สอง แต่ด้วยความที่ Amazing สอง ครับ รายได้ไม่เข้าเป้าเสียงวิจารณ์ไม่ดีครับทำให้ Sony เนี่ยตัดสินใจครับ ไปจับมือกับ Marvel อีกครั้งให้ Marvel เนี่ยเอาไปเลยไปทำรีเมคภาคใหม่มาเลย นั่นคือสาเหตุที่ทำให้เกิดทอมฮอลแลนด์ใน Spider-Man Homecoming เปิดตัวครั้งแรกในกัปตันอเมริกา Civil War นะครับ เวอร์ชันนี้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะที่ผมค่อนข้างชอบเหมือนกันนะ เออ เป็นเวอร์ชันที่ค่อนข้างจะ perfect พอสมควรนะครับ เรียกได้ว่าทอมฮอลแลนด์เนี่ยเกิดมาเพื่อรับบทสไปเดอร์แมนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูดกวนประสาทผู้ร้ายมุกตลกเฮฮาเป็นคนร่าเริงแจ่มใสฮะ ที่สำคัญของ Spider-Man Homecoming เนี่ยมันไม่มีการเล่าถึงลุงเบนตายด้วย ก็เชื่อว่าใครหลายคนก็ชื่นชอบเวอร์ชันทอมฮอลแลนด์นั่นแหละเนาะเพราะว่ามีความคล้ายคลึงกับ comic และตัวทอมฮอลแลนด์เนี่ยก็แสดงบทสไปเดอร์แมนได้ดีมากๆนะครับ ที่สำคัญครับเขาจะมีภาคใหม่เข้าด้วยนะครับ Far From Home โอเคสรุปง่ายๆทั้ง สาม เวอร์ชันนะครับผมเวอร์ชันแรกของแซมไรมี่ที่เป็นโทบี้แม็กไกวเป็นสไปเดอร์แมนเนี่ยคือเวอร์ชันนี้จะค่อนข้างฉีกแนวจากสไปเดอร์แมนที่เคยมีมาใน comic เลยเป็นปีเตอร์พาร์เกอร์ที่ค่อนข้างซื่อบื้อนะครับแล้วก็ค่อนข้างดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของลุงเบนนะครับผมแต่เวอร์ชันนี้ก็มีความดีในแบบของมันเป็นสไปเดอร์แมนที่ทำให้คนทั้งโลกแทบจะรู้จักในโรงภาพยนตร์นะครับต่อมาเป็นเวอร์ชั่นของแอนดรูว์การ์ฟิลด์ไอตัวนี้ก็จะค่อนข้างคล้าย
Okay.
comic ขึ้นมาหน่อยนะครับมีความกวนมีการสร้างเครื่องยิงใยจากมือนะครับส่วนเวอร์ชั่นของทอมฮอลแลนด์เนี่ยก็เป็นอีกเวอร์ชั่นที่ใครหลายคนชื่นชอบเพราะว่าตัวทอมฮอลแลนด์เนี่ยเกิดมาเพื่อรับบทเป็นสไปเดอร์แมนจริงๆฮะเอาล่ะถ้าถามผมว่าในสามเวอร์ชันเนี้ยเวอร์ชันไหนดีกับกันนะครับผมตอบเลยว่ามันดีคนละแบบแต่ถ้าถามว่าผมชอบเวอร์ชันไหนมากกว่าเออนะครับคุณก็เห็นสไปเดอร์แมนข้างหลังผมใช่ไหม มันเป็นโมเดลจากปี สองพันสอง ซึ่งเป็นโทบี้แม็กไกวใช่นะครับผมชอบโทบี้แม็กไกวนะครับอาจจะเพราะว่าผมโตมากับสไปเดอร์แมนตัวนี้ก็ได้ไหมครับผมจำได้เลยว่าผมเข้าโรงภาพยนตร์เรื่องแรกที่ผมไปดูก็คือไอ้ตัวนี้แหละครับสไปเดอร์แมนนะเลยรู้สึกว่าเราผูกพันกับสไปเดอร์แมนแล้วในสไปเดอร์แมนปี สองพันสอง เนี่ยมันมีหลายฉากที่เป็น epic ที่เรียกได้ว่ามันเป็น moment ที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราอะเช่นฉากที่ลุงเบนเนี่ยพูดกับปีเตอร์พาร์เกอร์นะครับภาระที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งใช่หรือเปล่าวะจำไม่ได้ จำไม่ได้จริงๆนะน่าจะประมาณนี้แหละเออแล้วก็ไอฉากหยุดรถไฟมันเป็นฉากที่รู้สึกว่ามันมันตำนานอ่ะเออมันคลาสสิกมากแล้วมันดูแล้วก็ยังขลังอยู่นะถ้าเรากลับไปเปิดแผ่นดูอีกครั้งเนี่ยมันก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังมีแบบความขลังมันเหมือนเป็นความทรงจำของเราในวัยเด็กนะฮะส่วน Amazing Spider-Man เนี่ยสำหรับผมผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่ามันมันเดินเรื่องค่อนข้างช้าอันนี้คือในมุมมองของผมเลยนะคือผมไม่ค่อยชอบแล้วผมรู้สึกว่ามันรีเมคมันรีเมคแล้วมันทำเนื้อเรื่องเหมือนกับอ่า เหมือนกับ Spider-Man ของโทบี้ฮะที่ทำให้ลุงเบนตายแล้วรู้สึกว่ามันมันไม่ได้ feel เหมือนตอนเวอร์ชั่นก่อนแบบใครอาจจะมองว่าเฮ้ย Amazing มันดีนะพี่แต่ว่าผมผมไม่ค่อยชอบ Amazing เท่าไหร่นะเออผมชอบ Spider-Man ของโทบี้แม็กไกวมากกว่านะครับผมส่วนเวอร์ชั่นน้องทอมฮอลแลนด์เนี่ยผมก็ชอบนะแต่ไม่ถึงขั้นแบบว่ายกให้เป็นเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเนี่ยก็คือโทบี้แม็กไกวเหมือนเดิมครับยืนยันคำเดิมบางทีผมก็คิดนะว่าอยากให้ไอ้สามคนเนี้ยมันมาเจอกันเว้ยเหมือนใน Spider-Verse ฉบับแอนิเมชันของโซนี่อ่ะเอออยากให้มันเป็นแบบนั้นมันก็ไม่แน่นะเออเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทอมฮอลแลนด์เขาออกมาพูดเนี่ยว่าเขาอยากให้รุ่นพี่โทบี้แม็กไกวกับแอนดรูว์การ์ฟิลด์เนี่ยมาเจอกับ Spider-Man เวอร์ชันที่เขาเล่นใครจะไม่รู้เลยครับว่า Spider-Man ภาค สาม ฉบับทอมฮอลแลนด์เนี่ยอาจจะเป็น Spider-Verse ที่รวมเอาโทบี้แม็กไกวและแอนดรูว์การ์ฟิลด์ก็ได้เออมโนไว้ก่อนที่แน่ๆครับอย่าลืมไปดู Spider-Man Far From Home ด้วยนะครับผมผมคนหนึ่งแหละที่ไม่พลาดแน่นอนฮะแล้วคุณผู้ชมแหละครับ Spider-Man เวอร์ชันโทบี้แม็กไกวแอนดรูว์การ์ฟิลด์ทอมฮอลแลนด์คุณผู้ชมชอบเวอร์ชันไหนมากกว่ากันโอเคครับและคลิปนี้ต้องขอขอบคุณ Logitech นะครับที่ส่งเมาส์น่ารักน่ารักมาให้ เจ ซี บี ใช้นะครับช่วงนี้เมาส์ตัวเก่ากำลังจะพังพอดีขอบคุณมากครับนี่นี่ลาย Spider-Man โอ้ผมโคตรรัก Spider-Man เลยขอบคุณมากจริงๆนะครับผมและช่วงนี้เนี่ย Logitech เขามีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะครับผมเมื่อคุณซื้อ Logitech รุ่นที่ร่วมรายการนะฮะรับทันทีแก้ว Logitech G มูลค่า แปดร้อย เก้าสิบ บาทอ่าเฉพาะร้านค้าที่ร่วมรายการนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับถึง สิบห้า กรกฎาคมนะครับ จนกว่าสินค้าจะหมด โอเคครับ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง เจ ซี บี ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ